สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับยายน้อยอีกแล้วนะคะมื้อนี้ยายน้อยสิพาพี่น้องกิน ตำปูจ้ะลูกสาวคนใหญ่ซื้อมาให้แม่มื้อนี้ บ่มีแนวกินพร้อมแล้วพี่น้องลูกซื้อมาให้แล้วก็เจ้าของมีกุ้งน้อยๆแน่ๆอยู่ใน ตู้ของกินของเหลือพี่น้องพักกันเหลือๆ พักกันเหลือๆจ้ะจักหยังต่อหยังหลายแนวหลายอย่างอย่างละนิดละหน่อย เส้นมีเด้อนี่พี่น้องลวกเส้นมีจ้ะ บ่แม่นกระปุ่น บ่มีใครไปซื้อให้ เลิกงานมาค่ำเมื่อย เอาจานมาให้แม่ใบดิ โต๊ะกระแคบถาดกันหน่อยพี่น้องมาจ้ะมามามากินน้ำกันค่ะ สาวเขาไปบางปะกงเขาเลยซื้อปูมาให้แม่ ซื้อปลาหมึกมาฝากแม่ปลาอีหื้อ แล้วก็ปลาแห้งจ้ะ ปลาหัวตัดน่ะ ปลาสิโกบ้านเฮาไหม ขาไว้ทะยำที่หลังพี่น้อง กินโตกัน เอาเรือใบดอกนึงพี่น้องตักไข่ใส่น้ำกัน แซ่บแซ่บพี่น้อง มากินน้ำกันมาจากไข่ ตำใส่น้ำปลาแดก เจ้าได้กินข้าวแลงกับหยังจ้า ผักจ้ำผักหยังแน่พี่น้อง อันนี้ผักกระถินริมรั้วจ้ะ ผักเกษตร ผักเกษตรน้อยในบ้านเฮา หิวพี่น้องหิว แจ่มไว้กินกับลูกจ้ะ เฮ็ดร่วมกันมาเลยบ่ได้แบ่ง อืมเผ็ดดีพี่น้อง นัวนัวจ้ะพี่น้อง นัว น้อยกินเลอะเทอะ นุ่มมั่ม สุ่มสามคือเก่าแหละพี่น้อง กุ้งน้อยๆจ้ะ กุ้งตัวเล็กตัวน้อย โอ้ยเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ปูเนื้อบานดีดี ปูสดๆแม่จ้ะ กล้ามันกินยากเดี๋ยวกินที่หลังเนาะจ้ะ อืมเผ็ดเผ็ดเผ็ดพี่น้องเผ็ด บักพริกจักเม็ดบัวถุงหนึ่งใส่เบิดเลย เนื้อสองขาพี่น้อง กับกระดองอันนี้จงมาให้ลูกจ้ะเอาไปให้ลูกกินน้ำ พอดีก็ยายน้อยก็อิ่มแล้วเผ็ดพร้อม อืมเหลือขาอยู่ยายน้อยจะกินอยู่ ปลานี่ จ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้ยายหน่อยก็มาพบมาพ้อพี่น้องซ้ำนี่เนาะจ้ะพ่อเศร้าคิดฮอดหายคิดถึงกัน อันนี้ยายหน่อยสิจงไปให้ลูกอย่าว่าสันว่าสิได้จ้ะไปนำกันสองคนกินหยังก็กินนำกันยายหน่อยเฮ็ดมาโซ่ใส่ถาดหลายๆซื้อยายหน่อยก็กินแต่พ่ออิ่มเนาะจ้ะ มื้อนี้ยายหน่อยก่อนจากกันมื้อนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายหน่อยนำได้จ้า มื้ออื่นมาพบมาพ้อกันใหม่จ้ะสวัสดีค่ะ